สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวนะคะ ช่องพิรดา ชีวิตในต่างแดนค่ะ วันนี้จะมาทำขนมเค้กอีกชนิดหนึ่งค่ะ ทำง่ายรวดเร็วแล้วก็อร่อยค่ะ ขอเวลาทำน้ำมะนาวกับว่านหางจระเข้ก่อนนะคะ กินเพื่อสุขภาพค่ะ ตื่นเช้ามาก็ทำดื่มได้เลยค่ะ ดื่มเพื่อสุขภาพ อยากมีสุขภาพดี ต้องหาอะไรดีๆ ดื่มให้ร่างกายของเราค่ะ
ว่านหางจระเข้แช่แข็ง ตัดใบมันออกมาเสียดายมันก็เลยแช่แข็งไว้ค่ะ กินสดๆก็ดี เราจะล้างก่อนนะคะ แต่อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำอุ่นนิดหน่อยค่ะ น้ำอุ่น แล้วก็ดื่มนะคะ ชื่นใจค่ะ เป็นยาระบายได้อย่างดี แต่ต้องดื่มทุกวันนะคะ
เอาละค่ะ ได้เวลาทำเค้กแล้วค่ะ
วันนี้จะมาทำ rock-cakes อย่างง่ายๆจ้ะ ก็จะมีเนยนะคะ เนยเนยอ่อนค่ะ กล่องนี้แล้วก็เอาใส่แป้งประมาณครึ่งกิโลค่ะ ก็ดูสัดส่วนนะคะ ขยำขยำให้เข้ากันกับแป้งกับเนยค่ะ มาดูส่วนผสมอีกนะคะ เมื่อเราขยำแป้งกับเนยใส่กันแล้ว เราก็เอามาใส่ผลไม้แห้งค่ะ ก็จะมีหลายอย่าง มีองุ่นแห้ง มีเปลือกส้มค่ะ มีโกจิเบอรี่ด้วยนะคะ เรามีผลไม้แห้งอะไรเราก็ใส่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลตามชอบความหวานเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่สองใบค่ะ ทีนี้เราก็จะคนเข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเลยจ้ะ เราจะใส่นมด้วยค่ะ ใส่นมประมาณ สองสาม ช้อนโต๊ะค่ะ ดูว่ามันความเหนียวของเขาจะแค่ไหนเนาะ ทีนี้เราก็มาคนกันค่ะ คนกันเลยจ้ะ คนแบบง่ายๆนะคะ ท่าทางจะอร่อยขนมเค้กนี่มันเขาจะเรียกว่า rock-cakes ค่ะ มันจะแข็งหน่อยๆค่ะ คล้ายๆจะเป็น cookie อะไรประมาณนี้จ้ะ ใส่ผลไม้แห้งตามที่เราชอบ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาไปอบนะคะ ใช้ไฟไม่แรง ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ โอเคแล้วค่ะ เอาไปอบในตู้อบค่ะทีนี้ นี่จ้ะ จะปั้นเป็นก้อนๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูด้วยจ้ะเด้อ นี่เนาะจ้ะ เราก็จะเอามาทำเป็นก้อนๆ อย่างนี้ค่ะ ทำเป็นก้อนๆ แล้วก็เอาไปอบ ในเตาอบนะคะ ก็จะอบประมาณ สามสิบ นาที สองร้อย องศาค่ะ พูดผิดนะคะ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย องศา หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วก็ดูเอาค่ะ ค่อยๆเช็คดูว่าเขาเหลืองหรือยัง ไม่ต้องทำเป็นก้อน perfect หรอกจ้ะ เพราะว่าขนม rock cake ชื่อมันก็ชื่ออยู่แล้วว่ามันเป็นร็อกเนาะ ขนมเค้กหินจ้ะ ก้อนหิน ก้อนอ้อแงะแงะนั่นนะ จ้ะ ทีนี้ก็เฮาก็เข้าไปอบเนาะจ้ะ ได้แล้วค่ะ งาม สวยงามเบิ่งในเค้กข่อย ข่อยสิมากินกับน้ำชาจ้ะ แล้วเฮาไปอบอีก สามสิบ นาทีแล้วจังมาเบิ่งจ้าว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ อบจนสามสิบนาทีจ้ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ขนมเค้กพี่ลดา เป็นตาแซ่บยังวะ เดี๋ยวล่ะ หาแนวมาตักก่อน หาแนวมาตักมันก่อน นี่แหม เป็นตาแซ่บหลาย มาดูใกล้ๆค่ะ อ่ะ หั่นน่ะ เค้กเป็นตาแซ่บยังวะ เฮ็ดง่ายนิดเดียวพี่น้องเอ้ย บีเบิ่งดู บีเบิ่ง บาด อืม หวานสิ อืม หวานแล้วก็หอม กินกับไอ้น้ำชาตอนเช้าจ้ะ เฮ็ดง่ายโพดโพพี่น้องเอ้ย เค้กนี่ เฮ็ดง่ายอีหลีจ้ะ เฮ็ดปื๊ดเดียวก็ได้กินบ้างนะ มันคือแซ่บแท้ พุ่นน่ะ ไปไปกินกับขนมเค้กกับ กาแฟกันจ้ะ ขนมเค้กค่ะ ทำเสร็จแล้ว น่าอร่อยมากเลย กินก้อนไหนดี กินก้อนไหนดี เนี่ย เหลืองข้างนอกข้างในก็นุ่มนะคะ ข้างในก็นุ่มค่ะนี่ อืม เอาละค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ ไปกินขนมเค้กก่อนเด้อ แซ่บจ้ะ สวัสดีค่ะ